ใครเป็นหนี้อยู่อยากปิดอยากจบดูคลิปนี้ค่ะมาตรการดีๆจากทางภาครัฐมาช่วยเหลือแล้วนะดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยหลายๆคนอาจจะได้รับข้อมูลแล้วนะคะแต่คลิปนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้เลยนะคะว่ามีโครงการนี้และจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมปี 69 ค่ะสำหรับโครงการปิดหนี้ไวได้ไปต่อข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพื่อจะเป็นทางออกดีๆให้กับหลายๆคนได้ด้วยนะคะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะก็คือช่วยเหลือลูกหนี้เฉพาะจุดคือลูกหนี้รายย่อยนะคะที่เหลือยอดหนี้เสียจำนวนไม่สูงมากนักช่วยเหลือให้กลับมาจ่ายได้อีกแล้วก็หลุดจากสถานะ NPL หลุดได้เร็วขึ้นแล้วก็มีประวัติหนี้ที่ดีขึ้นด้วยตรงนี้ก็จะช่วยให้มีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อในอนาคตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเฉพาะกิจช่วยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นจะไม่สร้างแรงจูงใจที่ผิดจนทำให้ลูกหนี้เนี่ยเสียวินัยทางการเงินแล้วก็จะมีแนวทางจูงใจนะคะให้ลูกหนี้นั้นกลับมาชำระหนี้ได้แล้วก็รักษาวินัยในการชำระหนี้ไว้ด้วยนะคะโดยโครงการนี้เป็นการเริ่มต้นในช่วงของเดือนมกราคมปี 69 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ก็เตรียมตัวนะคะในวันที่ 1 มกราคมปี 2569 นี้นะคะก็มีระยะเวลา 3 ปีด้วยกันนะคะแล้วก็ประกอบด้วย 2 มาตรการย่อยซึ่งมาตรการแรกนะคะก็คือมาตรการจ่ายปิดจบซึ่งสามารถให้ลูกหนี้นะคะจ่ายเข้ามาบางส่วนแล้วก็สามารถปิดหนี้ได้เลยมาตรการที่2นะคะก็คือการผ่อนชำระเป็นงวดลดภาระหนี้บางส่วนให้กับลูกหนี้และก็ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นการผ่อนชำระค่ะระยะเวลาการผ่อนชำระสูงสุด 3 ปีอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างเข้าร่วมโครงการนะคะก็จะถูกพักไว้และถ้าหากลูกหนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขก็จะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยทั้งหมดค่ะกลุ่มเป้าหมายในระยะแรกก็คือลูกหนี้ที่อยู่กับธนาคารพาณิชย์และลูกหนี้ของบริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินของธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งจะถูกรับโอนซื้อแล้วก็ช่วยเหลือคุณสมบัติของลูกหนี้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะต้องบอกเลยว่าลูกหนี้ทุกคนที่ตรงตามเงื่อนไขนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทั้งหมดนะคะอันดับแรกต้องเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดา 2. สถานะหนี้ณวันที่ 30 กันยายน ปี 2568 เป็นหนี้ที่ค้างชำระต้นเงินหรือดอกเบี้ยมากกว่า 90 วันและ 3 นะคะมีภาระหนี้ NPL รวมทุกผู้ให้บริการทางการเงินและทุกประเภทสินเชื่อนะคะไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายโดยรายละเอียดขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการนี้นะลูกหนี้ทุกรายนะคะที่มีคุณสมบัติตรงกับเงื่อนไขของโครงการนี้จะถูกโอนขายหนี้ให้กับแซมนะคะตั้งแต่ 1 มกราคมปี 2569 เป็นต้นไปจากนั้นนะคะเจ้าหนี้เดิมแล้วก็แซมนะคะจะส่งหนังสือแจ้งการโอนสิทธิ์เรียกร้องให้กับลูกหนี้ทุกรายที่ถูกโอนหนี้ไปยังแซมนะคะลูกหนี้จะได้รับการติดต่อจากแซมหรือบุคคลที่ได้รับมอบหมายนะคะให้ช่วยเหลือในโครงการนี้ต่อไปถ้าเกิดว่าลูกหนี้คนไหนนะคะที่คิดว่าคุณสมบัติตรงเงื่อนไขตรงและไม่ได้รับหนังสือไม่ได้รับการติดต่อมีความประสงค์เข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้หรือสอบถามผ่านช่องทางของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.
ซึ่งสามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม ปี 2569 เป็นต้นไป ใครสนใจโครงการนี้นะคะ ไปติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าใครมีคนรู้จักที่มีปัญหาหนี้สินหนี้เสียอยู่ไม่เกิน 100,000 บาท ก็ฝากบอกต่อ ฝากกดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ